พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณโมนิก้า เอ แอนเดอร์มาน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ยืนหยัด อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบสี่ถึงสี่สิบเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเจ็ด และดาวิดทูลตอบไปว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และจากขยุ้มเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่า จงไปเถอะ และพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า คุณโมนิก้า เอ แอนเดอร์มาน เป็นพยานว่า
บิลสามีของดิฉันกลับมาจากการไปเที่ยวแคมปิ้ง พร้อมกับเรื่องเล่าชวนหัวเราะ ขณะที่เขากำลังทำความสะอาดอุปกรณ์หุงหาอาหาร หลังจากรับประทานอาหารเย็น แรคคูนผู้หิวโหยก็ตะเกียกตะกายเข้ามาในบริเวณที่พัก แรคคูนทำให้บิลประหลาดใจ และเมื่อมันเข้ามาใกล้ๆ สามีของดิฉันก็ถอยออกมา เมื่อเขารู้ว่าตัวของเขาใหญ่กว่าสัตว์ที่กำลังรุกคืบเข้ามามาก บิลก็ปลุกความกล้าในตัวขึ้น เขายกมือขึ้น คำราม และรีบวิ่งเข้าใส่มัน แรคคูนตัวนั้นวิ่งหนีไปอย่างผู้แพ้ ขณะที่พวกเราหัวเราะกับเรื่องนี้ ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญ บางครั้งเราก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าประหลาดใจ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ากำลังหลังชนฝา การถูกตัดสินอย่างเลวร้าย การตกงานโดยไม่คาดคิด การทรยศ การเสพติดบางอย่าง และการล่อลวงล้วนเป็นประสบการณ์ของมนุษย์ ที่เราอาจรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะรับมือได้ในขณะนั้น แม้ว่าดิฉันจะไม่แนะนำให้วิ่งหนีสัตว์ป่า แต่ดิฉันรู้ว่าเมื่อเราเผชิญหน้ากับความท้าทายเหมือนที่ดาวิดทำ ในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ก็ขอให้เรามุ่งไปข้างหน้า เข้มแข็งขึ้นผ่านการอธิษฐาน สัตย์ซื่อ และมั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าของเราจะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ เราไม่จำเป็นต้องหันหลังให้กับปัญหาของเรา และเราสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงเป็นกำลังและเป็นป้อมปราการเข้มแข็งของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับนักตั้งแคมป์ ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดประทานความเข้มแข็งและความกล้าหาญแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายที่คาดไม่ถึง ขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ